เตรียมใจให้พร้อม iPhone Air สอง กำลังจะมาพร้อมนวัตกรรมกล้องที่อาจพลิกโฉมโลกการถ่ายภาพสมาร์ทโฟน ไปตลอดกาลแต่คุณ พร้อมจะติดตามเรื่องราวนี้หรือยัง มาดูกันว่าข้อมูลล่าสุดจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ จะนำเสนออะไรบ้าง ทิปสเตอร์ชาวจีนที่ใช้ชื่อผู้ใช้ Digital Chat Station ได้แชร์ข้อมูลน่าสนใจบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยมอย่าง Weibo โดยระบุว่า Apple กำลังเดินหน้าพัฒนา iPhone Air รุ่นที่ สอง ตามกระบวนการพัฒนาปกติ ซึ่งหมายถึงอุปกรณ์รุ่นนี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความบางเฉียบ และน้ำหนักเบาสมกับชื่อ Air ไว้ได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังคงมา พร้อมกับหน้าจอ Super Retina XDR ที่คมชัดระดับพรีเมียมขนาด หกจุดห้า นิ้ว รองรับการแสดงผลที่ราบรื่น ด้วย Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และระบบเซ็นเซอร์ Face ID ที่ปลอดภัยสำหรับการสแกนใบหน้าเพื่อปลดล็อกและปกป อ้องข้อมูลส่วนตัวเหมือนเดิม แต่ส่วนที่น่าสนใจและอาจเป็นจุดเปลี่ยนคือการอัปเกรดกล้องหลังให้มีถึง สอง ตัว คาดว่าจะประกอบด้วยกล้องหลักที่มีความละเอียดสูงถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล และกล้อง ultrawide ที่มีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เช่นกัน เพื่อให้ผู้ใช้สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น สำหรับผู้เริ่มต้นที่ยังไม่คุ้นเคยการถ่ายภาพมุมกว้างแบบ ultrawide ช่วยให้ภาพครอบคลุมพื้นที่กว้างขึ้น เหมือนมองเห็นโลกในมุมมองที่กว้างใหญ่กว่ากล้องปกติ ซึ่งเหมาะสำหรับการถ่ายทิวทัศน์ หรือกลุ่มคนจำนวนมาก Digital Chat Station ยังได้เผยแพร่ภาพเรนเดอร์ที่ไม่เป็นทางการเพื่อแสดงให้เห็นลักษณะการออกแบบที่เป็นไปได้ของ iPhone Air สอง ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก ภาพเหล่านี้ช่วยให้เราจินตนาการได้ว่าอุปกรณ์จะดูสวยงามและบางเฉียบเพียงใด โดยยังคงเอกลักษณ์เดิมไว้ หากย้อนกลับไปดู iPhone Air รุ่นแรกที่เปิดตัวในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า จะเห็นว่ามันได้รับการออกแบบโครงสร้างภายในใหม่ เพื่อให้บางที่สุดเท่าที่เป็นไปได้คือ ห้าจุดหก มิลลิเมตร ซึ่งทำได้โดยการย้ายแผงหน้าจอและแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เข้าไปในตัวเครื่องหลัก ส่วนฮาร์ดแวร์อื่นๆ เช่นเมนบอร์ดและชิปเซ็ตจะถูกนำไปติดตั้งภายในโมดูลกล้องหลังขนาดใหญ่ เพื่อให้มีพื้นที่ว่างน้อยที่สุด แต่ในทางกลับกันก็ทำให้สามารถติดตั้งกล้องหลังได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นกล้องหลังของรุ่นแรกนี้มีความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลรองรับการซูมดิจิทัลได้ สอง เท่าแต่ไอ ไม่สามารถถ่ายภาพมุมกว้างแบบเลนส์ ultrawide ได้เลย ซึ่งบางคนอาจรู้สึกว่าเป็นจุดด้อยสำหรับผู้ใช้ที่ชอบถ่ายภาพหลากหลายมุม และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม แหล่งข่าวล่าสุดระบุว่า Apple วางแผนจะติดตั้งกล้องหลัง สอง ตัวของ iPhone Air สอง ในแนวนอน ซึ่งก่อให้เกิดคำถามที่น่าสนใจไม่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความเป็นไปได้ที่จะบันทึกวิดีโอแบบ Spatial ซึ่งเป็นเทคโนโลยีวิดีโอสามมิติที่ทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น เหมือนสามารถสัมผัสได้จริงในโลกเสมือนจริงเหมือนกับที่เห็นใน iPhone สิบเจ็ด รุ่น มาตรฐานที่มีกล้องหลัง สอง ตัวในแนวตั้ง จะทำได้หรือไม่สำหรับ iPhone Air สอง ที่มีกล้องในแนวนอน นอกจากนี้ Apple จะปรับเปลี่ยนการจัดวางฮาร์ดแวร์ภายในโอ โมดูลกล้องหลังอย่างไรให้พอดีสำหรับสองกล้องนี้ โดยยังคงรักษาความบางไว้ นี่เป็นความท้าทายทางเทคนิคที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ในอนาคต แต่ส่วนที่นี่คือจุดที่เริ่มน่าสนใจ และอาจเกิดความขัดแย้ง หาก Apple ยังคงเดินหน้าตามแนวทางการพัฒนาเดิมมีโอกาสว่า iPhone Air สอง จะได้ใช้ประโยชน์จากชิปเซ็ต A ยี่สิบ Pro ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และประหยัดพลังงานได้ดียิ่งขึ้น เหมือนกับที่ iPhone 18 Pro และ iPhone สิบแปด Pro Max จะได้รับรุ่นแรกของ iPhone Air ใช้ชิปเซ็ต เอ สิบเก้า Pro ซึ่งเป็นชิปเดียวกับ iPhone สิบเจ็ด Pro และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max แต่ถ้าเทียบกับ iPhone 18 Series ที่จะมี เอ ยี่สิบ และ เอ ยี่สิบ Pro คุณคิดว่า Apple ควรให้ iPhone Air ซึ่งเป็นรุ่นล่างใช้ชิปที่ล้ำหน้าเช่นนี้หอรอ หรือไม่บางคนอาจเห็นว่ามันยุติธรรม เพราะเป็นรุ่น Air ที่เน้นความบางเบาแต่คนอื่น อาจโต้แย้งว่ามันจะทำให้รุ่น Pro ดูด้อยค่าไปหรืออาจเป็นการปูทาง ให้ iPhone Air กลายเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งขึ้นจนเกือบเทียบรุ่นเรือธงได้เลยคุณเห็นด้วยกับมุมมองไหน นอกจาก iPhone Air สอง และ iPhone 18 Series ซึ่งรวมถึง iPhone 18 รุ่น มาตรฐาน iPhone 18 Pro และ iPhone สิบแปด Pro Max ที่จะเปิดตัวในปลายปี สองพันยี่สิบหก แล้วนั้น Apple ยังมีแผนเปิดตัวสมาร์ทโฟนพับจอได้รุ่นแรกของแบรนด์ ซึ่งเป็นการพลิกโฉมอุปกรณ์พกพาให้ยืดหยุ่นมากขึ้น สมมติว่าคุณยังไม่เคยใช้สมาร์ทโฟนพับจอมาก่อนมันช่วยให้หน้าจอใหญ่ขึ้น เมื่อต้องการและพับเก็บง่ายเมื่อไม่ใช้เหมือนสมุดบันทึกที่ทันสมัย และอาจรวมถึง iPhone 18 e รุ่นราคาประหยัดในต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วยนี่อาจเป็นยุคที่ Apple ขยายลายผลิตภัณฑ์อย่างกว้างขวางเพื่อตอบสนองผู้ใช้หลากหลายกลุ่ม คุณคิดว่าอย่างไรกับการอัปเกรดเหล่านี้ Apple กำลังทำถูกทางหรือเป็นการบีบคั้นราคาเกินไป และเรื่องกล้อง สอง ตัวในแนวนอนจะช่วยให้ iPhone Air สอง แตกต่างจากคู่แข่งได้จริงหรือไม่ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และบอกกันหน่อยว่าคุณคาดหวังอะไรจาก iPhone Air สอง มากที่สุด